อยู่กันมาจะ20 ปีค่ะพี่น้อง ตั้งแต่งงานแล้วก็รู้จักเนาะ ไม่เคยที่จะแบบ ไปใครไปมันค่ะพี่น้องไม่ได้ถามว่าเธอไปไหนฉันไปไหนไม่ค่อยถามกันค่ะ ใส่กุ้งเยอะกินไม่หมดอ่ะพี่น้อง ทำ YouTube แล้วได้อะไร ทำทำไมเราก็ตอบไปตามเนี่ยเราบอก เราก็ได้สนุกแล้วมีเพื่อนคุยด้วย เลิกงานมาไม่เหงา สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกับแม่เสือพี่น้อง กินข้าวก่อนออกไปข้างนอกค่ะวันนี้จะไปข้างนอกนะคะเนาะ มาค่ะพี่น้องผัดกุ้ง จะไปธุระค่ะพี่น้องก็เลยต้องกินก่อนไม่งั้น ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว ไปธุระกับฝรั่ง ไม่ใช่แฟนนะคะไปกับเพื่อนค่ะ ไม่ ถ้าไปกับเพื่อนนี้เราต้องกินอาหารไทยไปก่อน ไม่งั้นเขาจะพากินอะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารไทยนี่ กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นค่ะพี่น้อง เดนมาร์กอากาศดีแล้วค่ะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว คุณสาไม่อยู่บ้าน วันนี้วันศุกร์คุณสาออกไปเที่ยว ออกไปกินข้าวข้างนอก อยู่กันแบบ ไม่เคย อยู่กันมาจะ20 ปีค่ะพี่น้อง ตั้งแต่งงานแล้วก็รู้จักเนาะ ไม่เคยที่จะแบบ ไปใครไปมันค่ะพี่น้องไม่ได้ถามว่าเธอไปไหนฉันไปไหนไม่ค่อยถามกันค่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้คอยจ้องว่าเธอจะไปไหนฉันจะไปไหนเงี้ยก็คือใครมีหน้าที่ไปไหนก็ไปอย่างเงี้ย เธออยากมาเวลาไหนก็มานะคะเนาะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่า เราต้องเข้าใจเขาเนาะค่ะเนาะบางที การงานเขาเพื่อนเขาก็ต้องมีบ้างเพราะว่าเขาทำหลายอย่างหมายความว่า ฟุตบอลบ้าง Summer Fest บ้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่า พ่อใหญ่แกจะเป็นคนที่แบบเขาไม่ค่อยนั่นนะคะเขาไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเป็นคน active คือไปตลอดค่ะไม่ได้อยู่เฉยนิ่ง เตะฟุตบอล อาทิตย์ละ2 วัน บิลเลียดนะคะแทงสนุกเป็นกลุ่มเขาก็ วันพฤหัส แล้วก็ เขาจะมีกลุ่มของเขา แล้วก็ท่าเรือกลุ่มท่าเรืออีกเนาะค่ะเนาะ หลายอย่างค่ะพี่น้อง วันนี้เขาก็ไม่อยู่ ปล่อยเป็นอิสระค่ะปล่อยกันแบบนี้ไม่ค่อย ได้ถามหรอกว่าเธอไปไหน เขาแค่บอกว่าไปกินข้าวข้างนอกนะ แค่นั้นก็จบค่ะ ไม่เคยถามว่าเธอจะมาเวลาไหน ไม่เคยได้ถามไม่ค่อยได้ถามค่ะ อร่อย ใส่กุ้งเยอะกินไม่หมดอ่ะพี่น้อง เผ็ดอีกแล้ว ใส่นิดหน่อยกับเผ็ดพี่น้องเลย เพื่อนถามว่า คิดยังไงถึงทำ YouTube แล้วค่ะเนาะ ก็ตอบไปว่า ก็ทำเนี่ยก็อยากทำอ่ะ เพราะว่าทำแล้วสนุกมีเพื่อนได้คุยมีเพื่อนเยอะก็บอกเขาไปอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ทำ YouTube แล้วได้อะไร ก็บอกไป ก็ทำเพื่อความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะ มีเพื่อนเยอะไม่เหงาด้วย เพื่อนถามมาก็ตอบไปอย่างนี้ค่ะพี่น้อง ใช่เงินเราก็อยากได้ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้ก็เอา แล้วก็มีเพื่อนคุยไม่เหงาด้วย สนุกด้วย จะให้ตอบว่ายังไงอะพี่น้อง ทำ YouTube แล้วได้อะไร ทำทำไม เราก็ตอบไปตามเนี่ยเราบอก เราก็ได้สนุกแล้วมีเพื่อนคุยด้วย เลิกงานมาไม่เหงา อันนี้คือความคิดนะคะ ความคิด โอ้ยอิ่มพี่น้อง กุ้งเราเยอะมากอ่ะ เมามอย ดูต้นหอม งามงาม งามมาก ชอบกินอ่ะ ชอบกินต้นหอม กินกับอะไร กินเปล่าๆนี่ก็ได้พี่น้องชอบกิน ต้านหวัด หวาน ไม่ขมค่ะ มีประโยชน์มาก หอม คนที่ชอบท้องอืดอ่ะ เขาให้กิน หัวหอม หอมสด หอมแห้งอะไรก็ได้ค่ะ จะช่วยให้ระบบ และก็ระบบทางย่อยก็ดีด้วยค่ะพี่น้อง ใครที่ชอบท้องอืด แต่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้องอืด ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้องค่ะ ไม่ค่อย เพราะว่าชอบกินผักเนาะ เราก็ชอบกินพวก ไม่ค่อยท้องอืดค่ะพี่น้อง เนี่ยหอมเนี่ยมีประโยชน์นะคะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง มองมอยแล้ว เดี๋ยวจะแต่งตัวแล้วก็ออกไปข้างนอก เราจะไปสังสรรค์นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ